ปูครับผม
สวัสดีค่ะ
เจริญเจริ
ครับ
ญ
คือได้ยิน ว่าฝันดีโพดคักแน่แต่ตั้ง เฮาว่าเอาตองวดเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่นล่ะ
มาเอาตองวดใส่เลขปูอยู่ไส เอามาให้ FC เบิ่งเนี่ยเลขปูให้ไว้ก็คือ064กับ15กับ75เนาะปูเนาะ
แม่นล่ะ
รบกวนปูถือให้ยักบาทเนี่ยให้ FC เบิ่งตั้งแต่เฮาว่าเอาตองวดไหม
เออ
ครับผมเอา
<laughs>
นี่นี่นี่เด้อพี่น้องครับ
เออต้องว่า
ปูให้ไว้ยังซี่ แล้วคลิปนี้ ที่มาเอาความฝันปูบ่นี่ ความฝันปูแล้วก็ที่มา หลายอย่างมาเอาตัวเน้นย้ำเอามาเอาว่าปูสิเน้นย้ำให้ตัวใดมักตัวใดเลขเฮานี่เป็นตา ได้เงินล้านบ่งวดสิมาซั่นดอกผู้เพิ่นซื้อหลายเนาะ
ครับมันก็สิได้เยอะโยสมปรารถนาอยู่ดอก
เนาะปูเนาะ
ครับ
เทิงผู้โทรมาอยากดูดวงกับปูกับปานนั้น
ว่า
อยากดูดวงกับปูผู้โทรมา
เพิ่นเกิดวันหยัง
ผมก็บ่ได้ท่านถามวันแต่ว่าผมก็เลยว่ามาคันดูดวงนี่ผมอยากให้เว้ากับปูโดยตรงโลดนั่นดอก
ว่าแม่นแล้ว
ให้ปูทักโดยตรงโลด ปูได้ยินเสียงปู สนทนากันก็สิ ได้ชัดเจนก็ ให้ผมฟังไปแล้วเอาไปเว้าสู่ฟังสินะมันจังซั่นบ่แม่นน่ะนะ
ครับ
ผมว่าน่ะเนาะปูเนาะ
กัน
เอ้า บัดนี้เลขปูให้ไว้นี่064กับ15กับ75ที่ไปที่มาเลขนี่ปูจำได้บ่ว่าปูฝันว่าจังไดค่อยได้ตีเลขเป็นอันนี้เอาลองว่ามึงเฮาวัน
อันพวกก็ฝันว่าเขาเอาเงินให้100
เขาเงินมาให้100 บาทเนี่ย
100
ยังเว้าคำเก่าอยู่ดิ
บัดนี้พอบ่เอา
ครับ
พอยังได้75 บาท
ครับ
พอได้ไปซื้อ กาแฟสม
กาแฟสม
4 ซอง 60
4 ซอง ว่าแม่น4 ซองมื้อนี้ซื้อมา10 ซองเลย
<laughs> เอา
ให้ 10 ซอง
ก็ดีใจหลายอยู่ที่
<laughs>
พ่อพันธุ์แล้วก็แม่ทุกคนมาก็ดีใจ
ครับ
ก็ขอให้สมปรารถนาอีหยังก็
ครับ บาทนี้เนาะ ขอเงินมาให้100บัดที่ปู
ครับ
แต่ว่าปูบ่เอา100นี่ปูเอาแค่75
ครับ บ่เอา
บาท
ต่องวดนั่นล่ะ
ครับผมปูเอาแค่75 บาท แล้วก็กาแฟมันซองจักบาทวะ
แม่น ซองละ15
กาแฟซองละ15ก็เลยเป็นที่มาของตัวเลข15กับ75เนาะ
สี่ซองก็อัน60 บาท
โอ้4 ซอง60 บาทปูว่า
ยังเหลือ 15ยังเหลือ15 บาท
<laughs> นั่น
ก็เรียกเขากระเป๋าเลย 15 บาท
โอ้ที่เหลือน่ะ15 บาทเข้ากระเป๋าน้ำปูเนาะ
แม่นละ แม่นละ
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ละ13เมื่อ14
วันนี้วันที่10
ฮะ
10 11
ไม่อย่าว่าแต่ว่าวันที่10จังไหน
ที่เก้าเมื่อวานนี่เนี่ย
บ่
วันที่ 10
วันพระมื้อวานนี่
โอ
มือ้เพ่งเมื่อวานนี่
เมื่อนี้วันที่10บ่ห่วย
แม่
แม่นละ
ผมว่ามัน13แล้วอย่ามันน่านออกแค่เลข
<laughs> บ่
เร่งอยากให้ออก
นี่ว่าสนอง
<laughs>
<laughs> คือน่านออกแต่ปั้นให้มันออกเร็วๆกว่านั้นว่าซั่นดอก แต่ว่าน่านฮอด16นะ
อย่าฮ้อนอย่าฮ้อน
เออ อยากรู้เนาะยัน นั่นได้นั่นเนาะนั่นได้ตัดสินเนาะว่าถูกบ่ถูก
บ่ 16กับ15ก็ฮอดก็เอาโลด
ครับ <laughs> เนาะปู่เนาะ เอ้า บาดนี้ ในส่วนปู่ปล่อยมาแล้วจังซี่น่ะปู่มีฝันมีหยังเพิ่มเติมมาบ่มีฝันหยังบ่ตั้งแต่มื้อตั้งแต่ปู่ปล่อยเลขมาเท่าไป
กับพันขี้เหือไปซิดเบ็ดได้ปลาสูตรใหญ่นี่ ปลาสูตรตัวหนึ่ง
ฝันแต่มื้อใดล่ะปู่
ฮะ
ฝันแต่มื้อใด
ฟัน ต่อมาอีก 2-3 มื้อแล้ว
โอ้ต่อมาอีกหลังจากที่ปู่ปล่อยเลขแล้ว 2-3มื้อน่ะ
นั่นล่ะ ก็มาพันมาไปซิดเบ็ดบัดนี้
ขี่เรือไป
ขี้เหือไปเบ็ดคันยาว
เออ
ไป แข่งลงไปปั๊บ ปลาสูตรนำคอยดึงมาดึงมามันตัวใหญ่เพ่ขาแขนนี่
ติดโยนมาได้เลยมันมา
ได้แล้วก็มาเอาไม่ห้อยห้อยไว้แล้ว
โอ้
ให้มันลอยน้ำเล่นโอ้
โอ
คืองามแท้เนาะคืองามเนี่ย
้
ก็เลยไปว่าให้พ่อฟัง
อืม โอ้
เพิ่น
บัดนี้เฮาสิหมายความว่าจังไดบัดนี้ปู่คันเป็นจังซั่น
แต่ว่า ปู่มันว่าป่าเป็นหนึ่ง พ่อมันว่าป่าเป็นแปดพ่อว่า
โอ้
ป่าตัวหนึ่งก็คือหนึ่ง
ครับ
ป่าสูตร
ครับ ประสูติสิเป็นหยังบัดนี้
ป่าสูตรอันนี้
อย่าว่าเป็นเกิดเด้อประสูติ
<laughs>
<laughs> เออ
ป่าสูตรนี่ เห็นบ่เป็นศูนย์ก็เป็นสอง
ประสูตินี่เนาะ
เป็นสองเป็น
ตัวน้ำสอบ่ปู่
น้ำสองนี่เป็นสองเป็น้สาม
โอ สอมันสอหลายโพดเนาะคือสิได้หลายตัวเท่านั้นเลขบ่เนาะ
ไอ้ตัว ป่าสูตรแต่ว่าปู่เพิ่นว่า อีพ่อเพิ่นว่า บ่ต้องเอาหลายไปนั้นเพิ่นว่า
บ่
ปลาตัวหนึ่งกับปลาเนี่ยมันเป็นหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้
มันเลยว่า18
เหี้ยนี่ไล่บ่ปู่เบ็ดไล่บ่เบ็ดขั้นหนึ่งนี่ผมสิไล่เป็นหนึ่งล่ะเบ็ดนี่
เบ็ดนี่ก็หนึ่งแล้ว
เบ็ดหนึ่งแน่นอน
บ่หนึ่งก็
งอๆน่ะ
แม่น
งอๆสิเป็นเจ็ดบ่
นั่นล่ะ
เนาะ
ปู่เคยเป็นเจ็ด
อืม
เบ็ดน่ะ
อืม
เบ็ดมันก็งอเนาะเป็นเจ็ด
ครับเคยฝันอยู่คันเห็นเบ็ดมันเป็นเจ็ดบ่เป็นไอ้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งบ่หนึ่งก็เจ็ดแต่ว่าเจ็ดกับหนึ่งมันน้ำเดียวกันนี่บัดนี้
แม่นล่ะ แม่นแล้ว
ความหมายกันในน้ำฝันน่ะนะเนาะปู่เนาะ
นั่นล่ะ
เออ
ยังว่าปู่จักคือว่าจังได
เออ
ก็ฝันเนาะ
ครับ เฮียนี่ตีบ่ปู่
แล้วก็ งานนี้ก็มีตีเอาอยู่ เพราะว่าขี่มันเด้
เออ
ขี่มันไปก็จังได้แกง เบ็ดลงไป
ว่า
เมื่อนี้มันก็ต้อง บ่หาก็หก
เหือหาเหือหก
แม่นล่ะ แต่ไม่เบ็ดนี่ก็ เพราะว่าเป็นเจ็ด
โอ
แม่น
้
มันยายอยู่เฮือนไปแก้ให้เราฟังว่าเป็นเก้าแล้วว่าเอ้า คือเป็นหลายตัวแท้ว่า
มันเป็นหลายตัวตัวเป็นจนมันถือกพุ่นละปู่
<laughs>
<laughs> เนาะ
แม่นล่ะ
มันบ่ถือกเฮาก็เปลี่ยนแว่ไปหาจนมันถือกพุ่นแล้วเฮา
เจ็ดจะเป็นหนึ่งก็ได้
เจ็ดก็เป็นหนึ่งก็ได้ คันสมมุติว่าเจ็ดเป็นหนึ่งก็เป็น15เข้าแล้วตัวเลขนี่
เห็น เป็นหนึ่งห้าแล้ว
เออ เหือเด้เหือหามันมาปู
เฮือหา
เหือหาเหือหกแม่นบ่ปูปล่อยไว้น่ะคือ15กับ75เด้
แม่นล่ะ นั่นล่ะ
คันสมมุติว่าเป็นเหือเนี่ยเป็นห้า
แม่นแม่น
เนาะ เบ็ดเป็นหนึ่งกับ 15คันสมมุติว่าเบ็ดเป็นเจ็ดกับ75แล้วเด้ปูปล่อย 15กับ75
เป็นหนึ่ง เออ นั่นล่ะ
อันนี้มันเข้าเลขเก่าเลยดิ
เจ็ดหามันก็ซื้ออันตัวแรกเลยนะ
ครับ
75 บาทนั่น
ครับนั่นเห็นบ่มันเข้ากับเลขปล่อยตองหมด
บัดนี้ 75 บาทก็ยังเหลืออยู่ ไปซื้อกาแฟกับสี่ซองก็60 บาทเนาะ
ครับ
ก็ยังเหลือซื้อ15 บาท
ครับ
ก็คือเก่า
คือเก่าคือเก่า
แต่ว่า ปู่ มันใจลายนี่77กับ11
เอาคือว่ามันสิเบิ่นเนาะปู่เนาะเอา77กับ11บ่
77กับ11นี่
เอาโลด
มันเคยเป็นภูมิเฮาอยู่นี่
โอ
อันภูมิเฮาอยู่นี่เอาตลอด16
้
งวดเลย
บ่เคยถึกมาแล้ว
เข้าพรรษา16 งวดละ
16งวดภูมิเฮาเนี่ย
ปีก่อนนั่น
โอ้ยให้ว่าบ่พลาดจักงวด
อัน บ่พิษ ลูกสาวหางว่าได้เชื่อละ40,000 50,000
ครับ
60,000 70,000 8 90,000 พุ่น
โอ
ลูก้สาวอยู่บ้านหนองบัวสานน่ะ
ครับ
อีก้อมนะอีเหียนน่ะ
ครับ ครับ
วันปูว่าเหียนน่ะ
เอาบัดที่นี่ให้ถามเลยค่ะปู
บัดนี้เฮาสิสรุปเฮ็ดจังไดล่ะเอาถามผู้ถาม
เดี๋ยว ก็จะถามว่า ปล่อยเลข064กับ15กับ75คือสิไปมั่นใจ77กับ11บาท
เอามันก็
เอาเพิ่มเติมเพิ่มเติม
มันเป็นหนึ่งหนึ่งได้เจ็ดก็ เป็นหนึ่งก็เป็น
อ๋อ
แต่ว่าป่าตัวหนึ่งนี่ ป่าตัวหนึ่งเพิ่นก็ว่าหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วเพิ่นว่า
ครับ
ก็พ่อก็ว่าเห็น15เฮาก็ได้ตัวงวดเนาะ
ครับ
มันเหลือ15 บาทเนาะใส่กระเป๋าเนาะ
ครับ
ก็เหลือเท่านั้นเงิน ก็ได้
เพิ่มบ่ปู่เฮาสิเพิ่มเลขบ่11กับ77นี่เพิ่มบ่
เพิ่มแล้ว
หรือสิเพิ่มเขียนเพิ่มเนาะ
เพิ่มแล้ว
โอ้ยจะแม่นนานฮอดวันที่16เนาะมาหาดูแฮงหลายไปหน้าตัวนี้แนวนี้ มัน
นั่นแล้วมัน
เนาะ
ความผันเนาะมันก็
มันความฝันกับบ่ได้ว่าปูดินี่ ลูกเต้าบ่ได้ว่าปูนี่คือความหมายคือนั่นฮอดวันที่16เออ คันนั่นฮอดเนี่ยเฮาสมองเฮานี่เฮาคิดไปเรื่อยดิเฮ้ยที่เปลี่ยนตัวนั้นซะเฮ้ย
แต่ให้มันใจที่สุดว่า15เด้อ
โอ้มั่นใจที่สุดคือ15
คือว่าสุดก่อนนั่นเองนะสุดก่อนกะ อัน เขาเอาเงินเอาป่ามาให้พอยังเหมา
โอ้
พอยังเอา25 บาทเด้
โอ้
มันออก52เนี่ยนี่
โอ้โอ้เขาเอาเงินมาให้100เฮาสิเขียนบ่ร้อยปู
อันนี้มันก็อยู่กับผู้ที่ เอา
เออแต่ว่าบัดนี้ปูงวดก่อนนี่คือปูเอาแค่25 บาทเนาะ
นี่แม่น
งวดนี้ปูเอา75 บาทเด้แม่นบ่ปู
เอาเงิน75 บาทเอามาซื้อกาแฟ4 ซอง
ครับ
ซองละ15 บาท
ครับ
60 บาท
ครับ
เขาก็เขียนเอามาแล้วนี่
เออเขียนแล้ว
ก็มันเหลือ 15 บาท
จังว่าลูกว่าล่ะว่าเฮาสมควรสิจังไดสนองเฮา สมควรสิเอาไปจับจุดมันเงินที่เฮาเอานี่บ่หั้นนะ เพองวดก่อนปูเอา25 บาท
เอา 15 บาท
งวดนี้ปูเอา75 บาทเขาเอาเงินมาให้100ปูเอา100ปูเอาแค่75นะ
75 บาท
75แล้วยังมา
ครับ
ไปซื้อกาแฟ4 ซอง
นั่นเด้
เท่านั้นเหลือกันเลยใส่กระเป๋า15 บาท
ครับ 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 นั่นเด้
มันว่าเรื่องป่ามันกับเขาในมงเดียวกันอยู่
ครับผมปลากระเจ็ดล่ะ
ป่า ป่า
เนาะเฮือกะหาได้เจ็ดหาล้นแล้วเนาะ
เอ้ย
เออ ปูสิไปซิดเบ็ดนี่ปูดึกเบ็ดไปก็เป็นหนึ่งหานี่ป่ะนี่
จ้า
ดึกเบ็ดไป ว่าดึกเบ็ดไปเป็นหนึ่งหาปั๊บโลด
แม่น ไปก็ในป่าปั๊บเลย
เออ
ป่าสูตรนี่
บาดนี้ปูมาห้อยปลานี่ป่ะนี่ ปูเอาเชือกมาห้อยปลาผูกไว้นะ
หาคือกัน
เออ ก็สิเป็นเจ็ดหาอีกคือเก่า
ตัวเก่า
เออเป็นตัวเก่าเพราะว่ามันสิเป็นอันอื่นบ่ได้เพราะว่าห้ามเอานี้ออกจากเลขเข้า
ว่าไปมามา
เออ
แต่ว่าอย่าไปอย่ามาเถอะอันเอาที่มันคงล่ะ
ครับ
อัน15 บาทนั่นล่ะ
ครับ
กับอัน75 57เท่านั้น
เอานี่ละเนาะเอาเน้นๆไปนี่ละเนาะ
อัน
วงบ่
น้อย
11คือสิตัดออกซะบ่11กับ77คือสิสอดพ่อว่ามาซะปู
แต่ว่า โดนแล้วได้ประมาณ
เอาโลดเนาะเอาโลดเนาะปูเนาะ
ก็กันไว้ซะสั่น
เอาไว้เอาตัวเน้นปูซะ
วงบ่
กัน
อ่ะ
วงเล็บไว้โลด11น่ะ
วงตัวใด
ดง75ครับนี่ละ เนาะตัวกันนะคือ11กับ77ปูว่าปูมั่นใจนะที่เป็น 15 15กับ75
แม่ นั่นน่ะ ลองดูเห็นมัน
บัดนี้ส่วน3ตัวเฮาเนี่ยบัดนี้ปู3ตัวมีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่ฝันจังซี่แล้ว
บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน3 ตัวปูปล่อยไว้คือ064ดิ
บ่ แม่น
เนาะเอาคือเก่าเนาะปูเนาะ
บ่เปลี่ยนหากอาจจะเป็น เลขท้ายเด้อ
โอ้
นี่เป็นลาบร้อยเลขท้าย
โอ้เอ้ามันเป็นหยังกะยามันว่าแต่เขาเลขเฮานี่
แต่ว่าเห็นเขา รางวัลให้เฮาก็สาธุ
อืม
ให้ขอให้พ่อพันธุ์ที่ติดตามผู้ขามา
ครับ ครับ
ให้มีโชคสองวันนี้
โอ้สาธุปู่
ปู่อยู่นี่ก็ให้ เดี๋ยวเบิ่งเด้ออีพ่อเอ้ย
ครับ FC เฮาเนี่ยปู่ FC ผู้กำลังเบิ่งเฮานี่เป็นแสนเป็นล้านนี่
แม่นอยู่
กำลังเบิ่งเฮานี่อวยพรให้เพิ่นได้โชคได้ชัยเนี่ยปู่เอ้ยขอบารมีปู่เตาง่อยจักบาทนะ
เอางวดนี้ผู้ขากะบ่มีหยังเด้อสิให้ FC ของเฮากะ คือว่าความฝันเพิ่นก็ติดตามมาตลอดเอาก่อนนี้ก็ฝันว่า เพิ่นเอาเงินให้ เพิ่นเอาปลามาให้ผู้ขาก็บ่เอาผู้ขาเอา25 บาท มันก็เลยไป2552เท่านั้นผู้ขาก็เคยได้สองโต
ครับ
เป็น เว้าเรื่องลาภลอยนะ
ครับ
หลังวันนี้กับผู้ขาก็ เอาเงินให้100ผู้ขาก็บ่เอา 75 บาท
ครับ
มาซื้อกาแฟ4 ซองก็60 บาทยังเหลือ15 บาท ก็มั่นใจเท่านี้ละ
ครับ
ความฝันของผู้ขาก็ขอให้พี่น้อง ทุกๆคนที่อยู่ใต้อยู่เหนืออยู่ไทยอยู่ลาวก็ขอให้มีโชคทุกวันนี้ให้ได้สมปรารถนา
สาธุปู่
สาธุ
เนี่ย
บ่ได้ตัวหนึ่งก็ให้ได้ตัวหนึ่งเท่า
ครับผม บัดนี้ปิดท้ายบัดนี้คือผู้เพิ่นอยากดูดวงนำนี่เนาะ ผมก็บ่ได้ให้เบอร์ปู่ไปดอกเนื่องจากว่าผมก็เกรงใจปู่ว่ากันโทรมาปู่สิยากสิหยังซะดอกว่าซะดอกแต่ว่าเพิ่นก็มี เพิ่นความใจเพิ่นประสงค์น่ะประสงค์ก็อยากให้ปู่ดูให้อยากทักเพิ่นอยู่มันติดมันขัดหยังมันเป็นหยังคือบ่มีโชคมีชัยมันเป็นหยังมันคือบ่ ชีวิตมันคือนั่นสิแก้ไขจังใดจังซี่นะปู่
เพิ่นเกิดวันไหน
ผมบ่รู้ยังว่า
นาน
ครับผมแต่ว่าบัดนี้ผมก็เลยว่าสิขออนุญาตปู่ว่า ให้เบอร์โทรให้เพิ่นคุยกับปู่ได้บ่เพราะว่าปู่สิได้รู้ว่าเพิ่นเกิดวันเดือนปีเกิดนี่หยังปู่ก็ค่อยจะถามเพิ่นเอาสินะ
ครับได้อยู่
เนาะปู่เนาะ
ครับ
โอ้เอาบัดนี้ก็ชัดเจนแล้วบัดนี้ตัวเลขก็ชัดเจนเรียบร้อยซื้ออันซื้อแนวแล้วอันนี้ค่อยทายแปะเอา บัดนี้สิรบกวนปู่ซ้ำนี่ดิขอบคุณปู่หลายๆครับผมขอบคุณปู่หลายๆครับ
ครับเจริญเจริญให้โชคลาภเด้อ
สาธุ
เดินทางด้วยความสวัสดิภาพสู้คนชูคน
สาธุสาธ
ให้นุอนรับหนึ่งเงินหมื่นนอนตื่นหนึ่งเงินแสนแบนมือมาหนึ่งเงินล้านออกดอกไม้ให้ลมขุมเงินขุมคำเด้ออย่าลมในอื่นให้โชคให้มานซะตลอดไป
สา ธุ